เบิ่งเด้อ พุ้นอะ อุ้ย มีลูกอีกต่างหาก พี่น้องเอ้ย จ้ะ ของแท้บ่บาดนี้ เพียพี่น้อง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้ก็พ้อกับ Tawanchay in Norway คือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง มันพ้อแล้วจ้ะ มื้อนี้พ้อเร็วอยู่ จั่งใดขอให้ได้สองสามกะต่าเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ช่องฟรีซยังว่างอีกเยอะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ว่าเฮาจะได้เท่าใดมื้อนี้ จ้ะพี่น้อง ของแท้ พี่น้องเอ้ย ใกล้จะไปแล้วนั่น ให้ลองเบิ่งดู โอ้ บ่แม่น หมวกมัน นึกว่ามันขึ้นรา จ้ะ แก่นติ๊กจ้ะ อ่ะ นี่ พี่น้องเบิ่งอันนี้ นางกำลังผสมพันธุ์กัน อุ้ย แม่นบ่ กำลังผสมพันธุ์กันบ่พี่น้อง อึ๊บ โอ้ย ของแท้พี่น้องเอ้ย เนี่ย จ้ะ พุ้นพี่น้อง เห็นบ่น้อ พุ้นตั้งเทเลอเทเลอยู่พุ้น นี่จ้ะ หนึ่งดอก หนึ่งดอกทางพุ้น สองดอกพี่น้อง สามดอกจ้า สี่ดอก จ้าพี่น้อง อุ้ย งามคัก อ่ะ ปกไว้ จ้า กำลังพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ที่แรกบ่เห็นนะจ๊ะนี่ ดอกน้อยๆ นี่ นี่ จ้า ขาถืกนางนี่กินได้อพี่น้อง ออกไปทางนอกจ้ะพี่น้อง ตัดขาทางนอก พู้นดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็นบ่น้อ พุ้นจ้า ตั้งเทอเลออยู่พุ้น ออกมาทางนี้จะฝรั่งมา ฝรั่งเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ฝรั่งมาหาเก็บเห็ด พากันซี้หนูกองจองแกงแจงอยู่ <laughs> ตอนเขามาป่านี่เขามาพร้อมกันจ้ะพี่น้อง แต่หนูขี่จักรยานเนาะ นี่ อย่างใหญ่ มีอีกบ่ นั่นพี่หนึ่ง นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นไหมเนาะ ได้บ่เนาะพี่น้อง อึบ จ้า เดี๋ยวเราไปซ่อมเอา เราจะตัดขากันจ้ะบัดนี้ เอาถุงมาคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่ ใส่ถุงคือเก่า ตัดขาก่อนนะจ้ะ เสื้อก็เปียกแล้ว บ่ได้ใส่เสื้อกันฝนมาเลยพี่น้อง เอาดอกใหญ่ๆ ก่อนจ้ะ ได้จ้าเนี่ย อันทากกะแซ่บ คนกะแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็ดนะ จ้ะ ปาดออก แล้วก็ดอกนี้จ้านี่ ดอกนี้สิรอดบ่ได้พี่น้อง งาม มีแค่เสี้ยนนิดหน่อย จ้ะ ทาก ไป จ้ะ งามแฮงพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเขาเจ้ามา ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาย่างเล่นพร้อม มันหาเห็ดพร้อมพี่น้อง ได้กะคุ อมน้ำคักพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเอาอันนี้มันออกจ้ะ บ่ได้จ้านี่ ไว้ดีจ้ะ โอ้ย วันนี้แจ็คพอตแท้วะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บางเทื่อเฮามาแต่ป่าเก่าคักหลายนั่น เฮาก็นึกว่าเฮาจะบ่ได้ แต่มันก็ได้พี่น้อง ต่อจ้ะ เอ้ย ตาฮักน่ารัก น่ารักแท้วะ จ้ะ มีอีกบ่ โอ้ คุณจ้าพี่น้อง แม่นบ่ ใช่หรือไม่ นี่ เอ้ย แม่นเฉย อึบ ออกมานี่เธอ แม่นเฉย มีอีกไหม ดอกน้อยๆ ส่ำเนี่ยพอดีเก็บจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังใหญ่ได้กว่านี้ได้อีกอยู่ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ อันจักหน่อยจั่งซี้ มันสิพอดีเก็บ อันนี้มันยังน้อยอยู่สำหรับหนูว่านะ แต่ว่าก็พอดีเอาแล้วล่ะ เอ้า จุ่มกันอยู่ ป๊าด จุ่มกันอยู่ เพีย พี่น้อง เบิ่งบ่หมดเมื่อกี้นี่ ป๊าด นั่น ดอกหนึ่ง โอ้ย ห้าดอกพี่น้อง ห้าดอกบ่พอ หกดอกพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ เอาอยู่บ่ล่ะ หึ เอาโลดละ จ้า ไว้ใจบ่ได้ ว่าบ่เอายามใด บ่ยังยามนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย คันมันใหญ่เรียงกันนี่สิสุดยอดเลย ไปจ้า ตัดขากันจ้า หม่องนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าดอกพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ดอกน้อยๆ ยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่ เอาคือเก่า บ่เอาบ่ได้จ้า เดี๋ยวมันบ่ยัง จ้ะ โอ้ย งามๆ พี่น้องเอ้ย จ้ะ หมูหัก จ่งไว้ให้ใหญ่ก็คือสิบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง จักเป็นโตอิหยังกินเนี่ย อันนี้ก็ถืกกินแล้วนี่ เห็นบ่นี่ จ้ะ นี่ จ้ะ เรียบร้อย เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง โอ้ย พุ้นล่ะ คักบ่ จ้ะ นี่ คักบ่พี่น้อง อันนั้นบ่เอาจ้ะ เอาสองดอกอวบๆ ถอย อยู่หน้าบ้านเพิ่นพี่น้อง จังใดบัดทีนี้ จังใดก็เอาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แยกไว้แต่มันต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นหยังมีบ่หือ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ อุ้ย มีลูกอีกต่างหาก พี่น้องเอ้ย จ้ะ ของแท้บ่บาดนี้ เพียพี่น้อง จังใดล่ะบาดนี้ บ่ตายก็เลี้ยงบ่โตละงานนี่ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย ปัว ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ ของแท้จ้า ของแท้ เนี่ย โพดโพบักม่วงบักแตง นี่จ้า ยับมานี่อีกน้อยๆ ยับมานี่อีก โอ้ย ป่านี่พี่น้องเอ้ย จ้า บ่เฮ็ดให้ผิดหวัง ป๊าดโธ่ จ้า อันหนึ่ง แม่มือสามอันจ้าพี่น้อง จ้า จ้า บ่อยากจะพากตอนใหญ่ แต่ว่าบ่ได้ใหญ่ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปหนูก่อนหน้านี่นะ ป่านี่สิเป็นป่าอันนั้นจ้ะ ป่าที่หนูจ่งเห็ดเหลืองไว้ แล้วบัดทีนี้หนูเลยว่า โอ๊ย เอาไว้นี่ละ มื้ออื่นค่อยมาเอา มันเต็มตาแล้ว ว่าซั่นหนูว่า มื้ออื่นมา บ่ยังยัง บ่เหลือเลยพี่น้อง จ้ะ ตัดขากันจ้าบัดนี้ เนี่ย ปาดขาทำความสะอาดเนาะจ้า ป่าแบบนี้บ่มีพลาดจ้ะ ป่าแบบนี้ แข็งติ๊ก บ่คือป่ามอด ป่ามอดมันนั่น มันเน่าพี่น้อง เน่าหลาย เนี่ย ว้าย ของแท้พี่น้องเอ้ย ปาดอันใหญ่ๆ แกพี่น้อง อู้ย ของแท้พี่น้องพุ้นน่ะ ปาดพี่น้อง เด้อ ของแท้ จ้ะ พี่น้อง มันดอกนี่ พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน สมบูรณ์คัก จ้ะ งาม จ้ะ แบบนี้ไม่ต้องเคาะดูก็รู้พี่น้องเอ้ย จ้ะ นี่ ระวัง จ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งอันขาลายจ้ะพี่น้อง ตัดออกเรียงๆ เรียงๆ ที่แรกว่าจะบ่เอาแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย นี่พี่น้อง แม่นบ่นี่ อันนี้ก็ขาลายเนาะ จ้ะ มันงามแฮงพี่น้อง ก็เลยได้เอา เดี๋ยวเมี้ยนก่อน พี่น้องจ๋า บ่มีพลาดจ้า เปื้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้ย ของแท้จ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง คนละป่าจ้ะ อันหนึ่งป่าสนแบบมีต้นนั่นหมากกันแดงเนาะจ้ะ ป่าหนึ่งกับป่าแห้งๆ เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้สิบ่อมน้ำนี่พี่น้อง นี่จะบ่อมน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง